สวัสดีค่ะ ขอนำทุกท่านเข้ารับชมการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวัน จากทีมข่าวสระบุรีเคเบิลทีวีทีวีของคนสระบุรีในช่วงนี้ค่ะ จังหวัดทหารบกสระบุรี โดยหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารจังหวัดทหารบกสระบุรี ได้จัดพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตน และสวนสนามของนักศึกษาวิชาทหาร ประจำปี 2557 เนื่องในวันนักศึกษาวิชาทหาร โดยมีนักศึกษาวิชาทหารกว่า 3,560 นาย เข้าร่วมพิธีค่ะ ที่ลานอเนกประสงค์จังหวัดทหารบกสระบุรี พลตรีอดิศรโครบ ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสระบุรี เป็นประธานในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตน และสวนสนามของนักศึกษาวิชาทหาร ประจำปี 2557 เนื่องในวันนักศึกษาวิชาทหาร โดยมีนักศึกษาวิชาทหารจากสถานศึกษาในเขตจังหวัดสระบุรี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมพิธีกว่า 3,560 นายโดยได้จัดกำลังสวนสนาม 6 กองพันสวนสนาม ซึ่งได้รับเกียรติจากผู้บังคับบัญชาในจังหวัดทหารบกสระบุรี ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ประธานชมรมผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ทั้งจังหวัดสระบุรี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และผู้บริหารสถานศึกษาทั้งสองจังหวัดมาร่วมชมการสวนสนามในครั้งนี้
เป็นผู้บังคับความประสงค์ ได้นำนักศึกษาวิชาทหาร มากระทำพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนาม ประจำปีพ.ศ. 2557 จำนวน 6 กองพัน เพื่อเป็นเกียรติ ขอเรียนเชิญท่านประธานได้โปรดกรุณาตรวจพลสวนสนามครับ
นักศึกษาวิชาทหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำหรับรถที่แล้วนะคะ โดยท่านประธานจะอยู่ในรถตรวจพลชั้นที่หนึ่งค่ะ รถตรวจพลชั้นที่หนึ่งผู้นั่งในรถประกอบด้วยพันเอกประกรณ์ลัทธวันรองผู้อำนวยการหน่วยจัดการจังหวัดสระบุรี และผู้บัญชานักศึกษาวิชาทหารจังหวัดสระบุรี รองผู้อำนวยการ
ในระหว่างนี้นะครับตัวแทนของแต่ละกองพันทั้ง 6 กองพันนะครับ ก็จะเชิญธงประจำกองพันเข้าไปยังบริเวณเต็นท์พิธีแฝงเพื่อประกอบพิธีแฝงครับ
แถวหยุด ขวาหัน หน้าเดิน แถวหยุด
ในโอกาสนี้ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสระบุรีได้มอบเกียรติคุณให้กับผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารดีเด่นประจำปีการศึกษา 2557 จำนวน 14 คน และมอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาวิชาทหารที่มีระเบียบวินัยดี มีความขยัน และตั้งใจเข้ารับการฝึกศึกษาวิชาทหารเป็นอย่างดี มีความประพฤติเรียบร้อย ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวน 50 ทุน ทุนละ 1,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 50,000 บาท
ระวังระวัง ครับ ครับ
เนื่องด้วยในทุกวันที่ 8 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งถือเป็นวันนักศึกษาวิชาทหาร เพื่อระลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของยุวชนทหารที่ร่วมต้านทานกองทัพญี่ปุ่น ยกพลขึ้นบกที่จังหวัดชุมพร ร่วมกับทหารอาสาตำรวจ และประชาชนในพื้นที่ในสงครามมหาเอเชียบูรพาและสำหรับพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตน และสวนสนามของนักศึกษาวิชาทหาร เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารได้กระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าผู้บังคับบัญชาระดับสูง และประชาชนทั้งหลายว่าจะยึดถืออุดมการณ์และดำรงไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ตลอดจนเป็นเยาวชนที่เป็นตัวอย่างในการสร้างวินัยให้แก่คนในชาติ พร้อมที่จะปกป้องประชาธิปไตย และร่วมพัฒนาชาติไทยให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป
ครับสำหรับวันนี้เป็นการกระทำพิธี สวนสนามสาบานตนของนักศึกษาวิชาทหารในพื้นที่จังหวัดสระบุรีและจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมีนักศึกษาวิชาทหารร่วมพิธีประมาณ 6,000 กว่านายนะครับ โดยเรียนเชิญผู้ว่าการจังหวัดทหารบกสระบุรีเป็นประธานในพิธี และผู้บังคับบัญชาในจังหวัดทหารบกสระบุรี ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ประธานชมรมผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารทั้งจังหวัดสระบุรีและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มาร่วมกระทำพิธีโดยพร้อมเวลา 15 นาฬิกา โดยพิธีดังกล่าวจะเป็นการประกอบกำลังสวนสนาม 6 กองพัน ใช้นักเรียน นักศึกษาวิชาทหารสวนสนามจำนวน 3,560 นายนะครับ และผู้ร่วมพิธีอีก 1,000 กว่านายเศษนะครับ ซึ่งในส่วนกลางก็กระทำพิธีในวันนี้เช่นเดียวกันที่สนามกีฬากองทัพบกนะครับ ครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้แสดงถึงความ แสดงออกถึงความรักความสามัคคีความพร้อมเพรียงหลังจากที่นักศึกษาวิชาทหารได้เข้ามารับการฝึก ในปีการศึกษาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะแสดงถึงความเป็นผู้มีวินัยในส่วนของนักศึกษาวิชาทหารทั้งชายและหญิง โดยไฮไลท์วันนี้กองพันสวนสนามสุดท้ายจะเป็นกองพันวิ่งสวนสนาม โดยเป็นนักศึกษาวิชาทหารหญิงและชาย2กองร้อยเป็น ลักษณะการวิ่งสวนสนามซึ่งมีจังหวะ ของวงดุริยางค์จังหวะที่เร่งกระชับนะครับส่วน5กองพันแรกจะเป็นกองพันเดินประกอบอาวุธ
เจ้าพระบรมราชินีนาถตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ในวโรกาสที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนพื้นที่ในความรับผิดชอบคือจังหวัดสระบุรีและจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสระบุรี ตัวแทนจากกองพันหนึ่งจังหวัดสระบุรีผู้บังคับกองพันคือ ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร เฉลิมศักดิ์อ้อโพ จากโรงเรียนวิทยาวิทยาลัย สอ อ.1 อนุสรณ์สถาน วิริยะวิทยา
ท่านผู้มีเกียรติครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกองพันที่ 6 กองพันสุดท้ายซึ่งเป็นกองพันวิ่งมือเปล่านะครับกองพันที่ 6 ผู้บังคับกองพันคือผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารหญิงนพรัตน์ลื่นบุญจากวิทยาลัยเทคโนโลยีอยุธยาบริหารธุรกิจส1คือนักศึกษาวิชาทหารหญิงปัญญารัตน์ ลินลักษ์เขา นำขบวนสวนสนามนะครับจากนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยและศูนย์ฝึกย่อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
และทั้งหมดนี้เป็นการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวัน จากทีมข่าวสระบุรีเคเบิลทีวีทีวีของคนสระบุรีในช่วงนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ